ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Yoga Room นะคะ ห้องโยคะที่จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขและสนุกกับการฝึกโยคะไปกับครูเชอรี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะ สดๆร้อนๆเลยค่ะ กับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะคะ ครูก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยนะคะ วันนี้บรรยากาศแปลกตาเพราะว่ากลับมาอยู่ที่บ้านคุณแม่นะคะ เพราะปกติอยู่คอนโด ก็วิ่งหนีลงมา สามสิบ ชั้นก็ปลอดภัยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะปลอดภัยเช่นกัน แล้วก็สิ่งที่ครูพบก็คือว่าการมึนจากอาการแผ่นดินไหวนะคะยังคงอยู่ความโคลงเคลง มันเหมือนเมายังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาฝึกโยคะที่กลับมาอยู่กับกายกับใจ กลับมาอยู่กับการรู้เนื้อรู้ตัวแล้วก็ลมหายใจของเรา ให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยแล้วเซฟนะคะ ร่างกายมั่นคง จิตใจมั่นคงนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการโคลงเคลงนี้และอาการตกใจที่ผ่านมา เพราะร่างกายของเราและจิตใจของเราบางคนมันยังช็อกอยู่ ถึงเราจะรู้สึกว่าเราโอเคแล้ว เรารอดแล้วนะคะ แต่ร่างกายกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันยังจำอาการช็อกนั้นอยู่นะ เพราะฉะนั้นมาค่ะ เรามาฝึกกัน แต่อาจจะมีเสียงรถเสียงคนเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าดีสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปเนาะ โอเค มานั่งขัดสมาธิสบายๆเลยนะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ให้ทุกคนได้ฝึกได้ง่ายๆสบายๆ ถ้าใครยังไม่สามารถฝึกได้นะคะ ครูแนะนำค่ะ ลองนั่งลงนะคะ บนเก้าอี้ หรือใครบ้านมีสนามหญ้าแบบนี้ก็จะนั่งหรือจะนอนลงแล้วมองท้องฟ้าก็ได้นะคะ แล้วก็เอามือนะคะ จับไปที่หน้าอกและก็ท้องของเราค่ะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกยาว ให้เรารู้สึกถึงความอุ่นของมือนะคะ ที่สัมผัสไปที่หัวใจและหน้าท้อง หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว ความรู้สึกถึงการกระเพื่อมเวลาเราหายใจเข้า อกพองขึ้นท้องพองขึ้น หายใจออก ท้องแฟบอกแฟบ ให้เรารู้สึกกลับมารู้เนื้อรู้ตัว หายใจออกคลาย รู้สึกผ่อนคลายสบาย หายใจเข้าขึ้น หายใจออกคลาย อาจจะบอกกับตัวเองสักเล็กน้อยว่าเราปลอดภัยแล้ว ทุกอย่างสงบลงแล้ว ทำให้เราได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันเพิ่มมากขึ้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกคลาย ลองทำดูแบบสั้นๆนะคะ ถ้าใครยังไม่มีเวลามาฝึก โอเค กอดตัวเองสักนิดนึง ให้ความรู้สึกของมือนะคะ ที่อุ่น สัมผัสไปที่ร่างกายของเรา โอเค บอกรักตัวเองว่าเก่งมาก เราดีแล้วนะคะ เก่งแล้ว แล้วก็คลาย แล้วก็เราจะมาฝึกโยคะกันเลยค่ะ ประสานมือด้านหน้า คว่ำฝ่ามือลง หายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกวาดมือลงค่ะ ไป หายใจเข้า วาดขึ้น ผลักแขนไปด้านหลังเยอะๆนะคะ หายใจออกวาดมือลง ทุกการเคลื่อนไหว ให้เราสังเกตสำรวจร่างกายตัวเอง หายใจเข้า ความรู้สึกค่อยๆเห็นมือตัวเอง วาดขึ้น หายใจออก วาดลง อีกสองครั้งนะ ไป หายใจเข้า วันนี้เราจะทำช้าๆนะคะ เพื่อความรู้เนื้อรู้ตัวกลับมาที่ตัวเอง โอเค อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไป หายใจเข้า หายใจออกวาดมือลง ไป วางมือขวาข้างตัวชูมือซ้าย หายใจเข้ายืดตัวเยอะๆ หายใจออกงอศอกเอ็น หายใจเข้าขึ้น หายใจออกงอศอกเอ็นสอง ไป หายใจเข้าขึ้น หายใจออกเอ็น สาม ไป หายใจเข้า หายใจออกเอ็น สี่ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกเอ็นไป ห้า โอเค สลับข้างไป หายใจเข้าชูมือขวา หายใจออกงอศอกซ้ายเอ็นหนึ่ง ไป เข้าขึ้น ออกเอ็นสอง ไป หายใจเข้า หายใจออกเอ็น สาม เข้า ออกเอ็นไป สี่ อีกทีหนึ่งค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเอ็น ห้า โอเค หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ มา วางมือลงด้านหน้า หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ เดินมือไป ยืดหลังผ่อนคลาย หายใจเข้า แล้วหายใจออก โอเค เดินมือกลับขึ้นมาค่ะ วาดมือไปด้านหลัง ยืดอกขึ้นเยอะๆ แล้วทิ้งศีรษะไป สาม สอง โอเค หายใจเข้ายกกลับขึ้นมา ไป เหยียดขาตรงไปด้านหน้าเลยค่ะ ต้องขออภัยในกางเกงด้วยนะคะ เพราะว่า ลืมเก็บเสื้อผ้าแล้วลืมเอากางเกงโยคะมา เอาแต่กางเกงวิ่งมา เอาฝ่าเท้าขวานะคะ ไว้บนต้นขาซ้าย นั่งหลังตรงไว้ หายใจเข้าชูมือขึ้นยืดตัว ออกโน้มตัวลงไป เหยียดขาตรงไว้ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้า ไป หายใจออกลง สาม หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง สี่ หายใจเข้าขึ้น ที่หนึ่ง หายใจออกลง แล้วค้างไว้ สาม สอง และหนึ่ง โอเค สลับข้างค่ะ เหยียดขาขวา พับขาซ้ายขึ้นมาไว้บนต้นขาขวา ไป หายใจเข้าชูมือยืดตัวเยอะๆเลยค่ะ ออกโน้มตัวลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง สอง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลงไป สาม หายใจเข้า ออกลง สี่ สุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลง ค้างไว้นิดนึง สาม สอง และหนึ่ง โอเค ยกตัวกลับขึ้นมาได้เลย ไป ทีนี้ปรับท่านั่งทับส้นเท้านะคะ โอเค นั่งทับส้นเท้าไว้ มือวางข้างเข่า หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกไปยกเข่าขึ้น หนึ่ง หายใจเข้าวางลง ออกยกเข่าขึ้น สอง หายใจเข้าวาง ออกยกขึ้น สาม ไปเข้าวางลง ออกยกขึ้นไป สี่ หายใจเข้าวาง ออกขึ้น ห้า โอเค ไปท่าคลานค่ะ หายใจเข้านะคะ หย่อนท้องลง ตามองตรง ออกโก่งหลังสูงๆ คางชิดอก ไป หายใจเข้า หย่อนท้องลง ตามองตรง ออกโก่งหลัง สอง ไป หายใจเข้า หายใจออกไปโก่งหลัง สาม เข้า ออกโก่งหลังไป สี่ อีกทีหนึ่งค่ะ หายใจเข้า หายใจออกโก่งหลังไป โอเค เหยียดขาซ้ายไปสุดขวาตามนะคะ แล้วโด่งสะโพกสูงไป downward facing dog ค่ะ ใครวิ่งลงมา สามสิบ ชั้นเหมือนครูนะคะ ก็อาจจะปวดน่อง ปวดต้นขาได้นะ อาจจะเมื่อยล้านะคะ ก็ยืดคลายสักหน่อย ยืดคลายกล้ามเนื้อสักหน่อย หายใจเข้าลึก งอเข่าซ้ายเหยียดขาขวาลงไปให้สุดเลย ไป หายใจออกสลับค่ะ งอขวาเหยียดซ้าย หายใจเข้า สลับงอซ้ายเหยียดขวา ไปสลับงอขวาเหยียดซ้าย ไปสลับงอซ้ายเหยียดขวา สุดท้ายแล้วค่ะ งอขวาเหยียดซ้าย และงอซ้ายเหยียดขวาลง กดสองข้างลงไปเลย สาม สอง โอเค วางเข่าลงเบาๆได้เลยค่ะ ไป วางมือลงไปด้านหลังนะคะ หายใจเข้าลึก ยืดอกขึ้นเยอะๆเลยค่ะ แล้วหายใจออกทิ้งศีรษะลงไป สาม สอง โอเค ยกศีรษะกลับขึ้นมา คลายได้เลย ไป นั่งลงค่ะ ฝ่าเท้าประกบกัน แยกเข่า หายใจเข้าลึก มือวางบนหัวเข่า หายใจออก โน้มตัวยืดอกไปด้านหน้าค่ะ คลาย หนึ่ง หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา ยืดอก หายใจออกลงไป สอง หายใจเข้ากลับขึ้นมา หายใจออกลงไป สาม หายใจเข้ากลับขึ้นมา หายใจออกลง สี่ หายใจเข้าขึ้น สุดท้ายค่ะ หายใจออกลง สาม สอง โอเค หายใจเข้ากลับขึ้นมาเลย หุบขาได้ค่ะ ไปเหยียดขาไว้ มา ทีนี้ปรับตัวเอนนอนเลยนะคะ โอเค ถ้าใครได้นอนสนามหญ้าเหมือนครูก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากินหญ้านะคะ ความเป็นธรรมชาติจะช่วยให้เราผ่อนคลายแล้วก็สบายเนาะ โอเค ไปกอดเข่าขวาเหยียดขาซ้าย หายใจเข้าลึกยาว สาม สอง โอเค คลายค่ะ ไป มือซ้ายจับฝ่าเท้าขวาค่ะ กอดขาเข้ามา พับ ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง โอเค มือขวาจับฝ่าเท้า เปิดออกไป ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง โอเค สลับข้างได้เลยค่ะ กอดขาซ้ายไป หายใจเข้าลึก ออกยาว ห้า สี่ สาม สอง ไป มือซ้าย เอ้ย มือขวาจับฝ่าเท้าซ้ายค่ะ นอนเอนลงมา ค้างไว้เลย ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง มือซ้ายจับฝ่าเท้าเปิดออกเลย ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง โอเค ไป วางขาลงได้เลยค่ะ ชันขาสองข้างนะคะ คว่ำมือข้างตัวไว้ ไป หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ ยกสะโพกขึ้นหนึ่ง หายใจเข้าวางลง หายใจออกยกขึ้น สอง หายใจเข้าวางลง ออกยกขึ้น สาม หายใจเข้าวาง ออกขึ้น สี่ หายใจเข้าวาง ไปขึ้น ห้า ออกวางลง ไป หก ออกวางลง มา เจ็ด หายใจออกวางลง ไปขึ้น แปด ออกวางลง ไป เก้า ออกวางลงสุดท้ายค่ะ ไป สิบ โอเค วางลงได้ แยกเข่าฝ่าเท้าประกบนะคะ มือประสานที่ฝ่าเท้าเลยค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยกขึ้นเลย หนึ่ง หายใจเข้าวางลง หายใจออกยกขึ้นไป สอง หายใจเข้าวางลง ออกยกขึ้น สาม บ่ายวาง ออกยกขึ้น สี่ ออกวางลง อีกทีหนึ่งค่ะ ไปออกยกขึ้น ห้า โอเค วางลงได้ วางเท้าลงเลยค่ะ ผ่อนคลายแล้ว กางแขนลงไประดับหัวไหล่เลย ยกเข่าขึ้นสองข้าง หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ล้มเข่าไปทางขวา เข้ายกกลับมา ล้มเข่าไปทางซ้าย ไป หายใจเข้าขึ้น ล้มเข่าไปขวา ไต่เข้า ลมเข้าไปซ้าย เข้าคืน ไปทางขวา หายใจเข้ากลับขึ้นมา ไปซ้าย โอเค หายใจเข้า ไปขวา หายใจเข้ากลับขึ้นมา ไปซ้าย โอเค หายใจเข้ากลับขึ้นมาเลยค่ะ และวางขาลงได้เลย เหยียดขาขวานะคะ ฝ่าเท้าซ้ายแตะต้นขาขวา หายใจเข้า มือขวาจับเข่าซ้าย หายใจออก ล้มเข่าไป บิดตัวหันหน้าไปทางซ้ายเลยค่ะ ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง โอเค สลับข้างเลย มา มือจับเข่าขวาไว้ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ไป ล้มเข่าหันหน้าไปทางขวา ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง โอเคค่ะ ไป พลิกตัวนอนตะแคงเลย แล้วค่อยๆโยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ไป ชึบ นั่งขัดสมาธิได้เลยค่ะ เอามือนะคะ ประสานหลังศีรษะไว้ หายใจเข้าลึก หายใจออกโน้มศีรษะลง ขาหลังตรงเอาไว้นะคะ ไม่งอหลังนะ ยืดคอด้านหลัง ผ่อนคลายสบาย หายใจเข้าลึก ออกยาว หันหน้าไปทางซ้าย ไป กลับมาตรงกลางค่ะ หันหน้าไปทางขวา กลับมาตรงกลาง เงยหน้าขึ้นหายใจเข้า เปิดศอกยืดอกเยอะๆเลย โอเค กลับมาตรงกลางได้ เอนตัวนะคะ ศอกซ้ายแตะเข่าซ้าย เปิดศอก โอเค หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ สลับข้างเลย ขวาแตะขวา เปิดศอกซ้าย โอเค หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา วางมือซ้ายไว้บนเข่า มือขวาแตะศีรษะข้างซ้าย หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เอนศีรษะไปด้านข้าง ยืดคอ ตัวไม่ต้องเอนนะคะ ยืดแต่คออย่างเดียวตัวตรงเอาไว้ ค้าง ลดอาการเกร็งคอบ่าไหล่นะ โอเค สลับข้างค่ะ ไป มือแตะหายใจเข้าลึก หายใจออกเอน โอเค หายใจเข้ากลับขึ้นมาได้เลย วาดมือลงค่ะ วางมือไว้บนเข่าทั้งสองข้างเหมือนเดิม หายใจเข้าลึก หายใจออกหันหน้าไปทางขวา ไปให้สุดเลย หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ออกไปทางซ้าย โอเค หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง วาดมือไปด้านหลังเลย หายใจเข้า ประกอบฝ่ามือ ออกลดมือลง ไป หายใจเข้าวาดมือ หายใจออกลง อีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้า และหายใจออกลง โอเค เป็นยังไงบ้างคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัวเนาะ แล้วก็ผ่อนคลายจากการเกร็งจากเมื่อวานเนาะคะ บางคนพอมันเครียดนะคะ ช็อก มันก็จะเกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อต่างๆ อย่างครูนี่จะสังเกตได้เลยว่าท้องน้อยของครูจะเกร็งมาก จะรู้สึกปวดท้อง เพราะว่าหนึ่งเราวิ่งด้วยเนาะผู้หญิงนะคะ หนึ่งเราวิ่งด้วย แล้วก็สองคือเราเครียด พอเราเครียดเราก็จะเกร็ง พอมันเกร็งมันก็จะปวด มันก็จะฟ้องตามอาการต่างๆเลยค่ะ ว่าบางคนปวดบ่า บางคนปวดขา บางคนปวดท้องอย่างครูอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะ เฝ้าสังเกตการไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะ แล้วก็ครูเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ สำหรับทุกคนที่หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนได้รู้สึกผ่อนคลาย คลายกังวล แล้วก็กลับมามีสุขภาพที่ดีกันเช่นเคยนะคะ สิ่งสำคัญเลย ณ ตอนนี้ของครูก็คือเหมือนหัวมันเบาขึ้นละ มันจะไม่รู้สึกโคลงแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะ แล้วก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ